อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อสุดท้ายสำหรับบทที่ 9 นะคะ ในเรื่องของแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกรูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียนจากที่เราได้เรียนกันในชั้นป.1 นะคะ แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตเนี่ยมีกี่ลักษณะคะนักเรียน มี 3 ลักษณะใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี เกี่ยวกับขนาดหรือเกี่ยวกับรูปร่างนั่นเองนะคะ จะมีด้วยกัน 3 ลักษณะ ทีนี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันได้เลยค่ะ จากรูปนะคะนักเรียนเป็นอะไรคะ เป็นธงใช่ไหมคะ ธง ในธงราวเรียงกันอย่างไรคะนักเรียน เรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะ โดยมีชุดที่ซ้ำในแบบรูปคืออะไรเอ่ย มีธงสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงใช่ไหมคะ เป็นชุดที่ซ้ำก็จะซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะการเรียงธงซ้ำกันเป็นชุดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำโดยที่มีธงสีเขียวสีเหลืองและสีแดงนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำ เราจะเรียกแบบรูปซ้ำในลักษณะนี้ว่าเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีนั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูอยากจะติดธงต่อนะคะ คุณครูจะต้องติดธงสีอะไรคะนักเรียน คุณครูจะต้องติดธงสีอะไรเอ่ย ชุดที่ซ้ำนะคะเด็กๆ ก็คือสีเขียวสีเหลืองสีแดงใช่ไหมคะ เขียวเหลืองแดง เขียวเหลืองแดง เขียวก็ต้องสีอะไรคะ ก็ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณครูจะติดธงต่อ คุณครูจะต้องติดธงสีเหลืองนั่นเอง ซึ่งนะคะธงสีเหลืองก็จะอยู่ถัดจากธงสีเขียวนั่นเอง ดังนั้นก็จะต้องติดธงสีเหลืองนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเรามาดูรูปต่อไปนะคะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปห้าเหลี่ยมเนี่ยวางเรียงกันอย่างไรคะ รูปห้าเหลี่ยมวางเรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะชุดละกี่รูปคะนักเรียนชุดละ3รูปนั่นเองนะคะรูปห้าเหลี่ยมเล็ก รูปห้าเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็รูปใหญ่ใช่ไหมคะเล็กใหญ่ใหญ่ เล็กใหญ่ใหญ่ชุดที่ซ้ำคืออะไรคะนักเรียนชุดที่ซ้ำก็คือ อะไรคะรูปสี่เหลี่ยมเล็กแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมใหญ่ใหญ่แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งการเรียงรูปห้าเหลี่ยมซ้ำกันเป็นชุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะมีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำนั่นเองโดยมีรูปห้าเหลี่ยมเล็กแล้วก็ใหญ่ใหญ่เป็นชุดที่ซ้ำนะคะเราจะเรียกแบบรูปซ้ำในลักษณะนี้เป็น แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดนั่นเอง ถ้าคุณครูอยากจะวางรูปห้าเหลี่ยมนะคะต่อเราจะวางรูปอะไรคะ เราจะต้องวางรูปห้าเหลี่ยมเล็กนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างในข้อนี้กันบ้าง รูปเรขาคณิตเรียงกันอย่างไรคะ เรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะโดยมีชุดที่ซ้ำนะคะก็คือ3รูปรูปนี้เราจะเรียกว่า ทรงกระบอกนะคะรูป ทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะซ้ำไปเรื่อยๆซึ่งการเรียงรูปเรขาคณิตซ้ำกันเป็นชุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราจะเรียกว่ามีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำโดยมี ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและรูปสามเหลี่ยมนะคะเป็นชุดที่ซ้ำนั่นเองเราจะเรียกแบบรูปซ้ำในลักษณะนี้ว่าเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนั่นเองนะคะถ้าคุณครูอยากจะวาง รูปเรขาคณิตต่อคุณครูจะต้องวางรูปอะไรคะนักเรียน คุณครูจะต้องวาง อะไรเอ่ยรูปสามเหลี่ยม ทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปสามเหลี่ยมนะคะทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปสามเหลี่ยมทรงกระบอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปสามเหลี่ยมดังนั้นคุณครูต้องวาง รูปนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบรูปซ้ำนะคะนักเรียนของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆอาจเกี่ยวกับรูปร่างขนาดหรือสีนั่นเองนะคะ โดยชุดที่ซ้ำนะคะนักเรียนจะมีกี่รูปก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นชุดที่เหมือนกันซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียน เราจะมาเลือกรูปที่หายไปในแบบรูปกันนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อน ชุดที่ซ้ำคืออะไรนะคะ ซึ่งในรูปนะคะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ รูปหัวใจ วางเรียงกันอย่างไรคะ วางเรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะ โดยมีชุดละ กี่รูปคะ ชุดละก็คือมีหัวใจอยู่3สีใช่ไหมคะ สีแดง สีเขียว สีเหลือง เป็นชุดที่ซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะเรียกว่าแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับสี โดยมีชุดที่ซ้ำก็คือสีแดง สีเขียว สีเหลืองนั่นเอง ดังนั้นนะคะนักเรียน รูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำนี้นะคะ คือรูปอะไรคะนักเรียน เราจะดูนะคะว่ารูปที่หายไปเนี่ยคือรูปอะไรสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีเขียวก็ต้องเป็นสีอะไรคะนักเรียนก็ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะตอบข้อไหนคะ ข้อสีนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปนี้กันบ้างนะคะนักเรียน รูปที่หายไปในแบบรูปเป็นรูปอะไรนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อนนะคะ ซึ่งรูปที่หายไปเป็นรูปที่2ใช่ไหมคะ สีเหลือง สีอะไร สีแดง แล้วก็สีส้ม แล้วก็มาสีเหลืองต่อนะคะ ดังนั้นชุดที่ซ้ำก็น่าจะมีกี่รูปคะนักเรียน ชุดที่ซ้ำก็จะมี4รูปใช่ไหมคะ เหลืองเขียวแดงส้มใช่ไหมคะ เหลืองเขียวแดงส้ม ดังนั้นชุดที่ซ้ำในข้อนี้ก็คือมี4รูปนั่นเอง ดังนั้นถัดจากรูปสีเหลืองก็จะเป็นรูปสีอะไรคะ ก็จะเป็นรูปสีเขียวนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะตอบข้อ B ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปนี้กันบ้าง รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปเพชรใช่ไหมคะ รูปที่หายไปคือรูปอะไร ทีนี้ให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่า มันเป็นแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับขนาดใช่ไหมคะ มีขนาดต่างกัน ดังนั้นก็จะเป็นแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับขนาดนั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็จะต้องหา แบบรูปซ้ำนะคะว่า มัน มีชุดที่ซ้ำคืออะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าชุดที่ซ้ำคืออะไร เล็ก กลาง ใหญ่ ใหญ่ ใช่ไหมคะ พอรูปที่ 5 ก็จะเป็นเล็ก ก็จะเหมือนกับรูปที่ 1 ใช่ไหมคะ รูปที่ 6 ก็จะเป็นกลางเหมือนกับรูปที่ 2 รูปถัดไปก็จะเหมือนกับรูปที่ 3 แสดงว่าชุดที่ซ้ำมีกี่รูปคะ ชุดที่ซ้ำก็คือมีอยู่ 4 รูปนั่นเอง เล็ก กลาง ใหญ่ ใหญ่ เล็ก กลาง ใหญ่ ใหญ่ นะคะ เล็กกลาง แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น รูปใหญ่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ รูปที่หายไปก็คือเพชรอันใหญ่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือข้อ C นั่นเอง ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาหารูปที่หายไปในข้อนี้กันบ้าง คือรูปอะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อนนะคะ รูปเป็นอะไรคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ วางเรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะ โดยมีชุดที่ซ้ำคือ ใหญ่ เล็ก เล็ก พอที่ 4 มันก็จะซ้ำกับ รูปที่ 1 ใช่ไหมคะ รูปที่ 5 มันก็จะซ้ำกับรูปที่ 2 รูปที่ 6 มันก็จะซ้ำกับรูปที่ 3 ดังนั้นชุดที่ซ้ำก็คือใหญ่เล็กเล็ก ใช่ไหมคะ ใหญ่เล็กเล็ก ใหญ่เล็กเล็ก ใหญ่เล็ก แสดงว่ารูปที่หายไปจะต้องเป็นรูปใหญ่หรือรูปเล็กคะ จะต้องเป็นรูปเล็กนั่นเอง ใหญ่ 1 รูปแล้วก็จะตามด้วยเล็ก 2 รูป ดังนั้นรูปที่หายไปก็จะเป็นรูปเล็กนั่นเอง ดังนั้นเราจะตอบข้อไหนคะ ข้อ B นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูรูปข้อนี้กันบ้าง ในข้อนี้นะคะ วางเรียงกันอย่างไรคะ รูปเรขาคณิตในข้อนี้ วางเรียงกันอย่างไรเอ่ย เรียงกันเป็นชุด ทีนี้มีชุดละกี่รูป นะคะ เรามาหารูปที่ซ้ำนะคะ ชุดละกี่รูปเรามาดูนะคะรูปแรกเป็น รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะรูปที่2เป็นรูปกี่เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5รูปหกเหลี่ยมใช่ไหมคะรูปที่3เป็นรูปกี่เหลี่ยม1 2 3 4 5 6 7 8รูปแปดเหลี่ยมนะคะพอรูปที่4มันก็จะซ้ำกับรูปที่1แล้วดังนั้นชุดที่ซ้ำก็คือ3รูปโดยมี รูปสี่เหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมและรูปแปดเหลี่ยมนะคะซ้ำไปเรื่อยๆซึ่งเป็นแบบรูปซ้ำที่มีรูปสี่เหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยมนะคะเป็นชุดที่ซ้ำนั่นเองซึ่งเป็นแบบรูปที่มีลักษณะเป็นอย่างไรคะเป็นแบบรูปซ้ำลักษณะ เป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวข้องกับ รูปร่างนั่นเองใช่ไหมคะดังนั้นรูปที่หายไปคือรูปอะไรนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมรูปแปดเหลี่ยมแสดงว่าต้องเป็นรูปอะไรคะที่หายไป รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองดังนั้นในข้อนี้ก็คือข้อ A ใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนเรามาดูกันต่อนะคะข้อที่6ข้อที่6นะคะรูปที่หายไปคืออะไรนะคะซึ่งรูปแรกเป็นอะไรคะรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปที่2คือกี่เหลี่ยมคะ1 2 3 4รูปห้าเหลี่ยมและรูปที่3คือรูปสี่เหลี่ยมพอรูปที่4มันก็จะซ้ำกับรูปที่1ใช่ไหมคะแสดงว่าชุดที่ซ้ำก็คือ รูปสามเหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้รูปสามเหลี่ยมก็ต้องเป็นรูปอะไรคะที่หายไป รูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะดังนั้นนะคะในข้อนี้ก็จะเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนั่นเองโดยมีชุดที่ซ้ำก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นชุดที่ซ้ำชุดที่ซ้ำมีกี่รูปคะข้อนี้มี3รูปใช่ไหมคะดังนั้นรูปที่หายไปคือรูปอะไรคะ คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้นะคะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างทีนี้เรามา ตรวจสอบความเข้าใจนะคะนักเรียนสามารถเปิดใน หนังสือเรียนกันได้เลยนะคะ ให้เราบอกรูปที่หายไปในแบบรูป ทีนี้เราจะบอกรูปที่หายไปเราจะต้องหาชุดที่ซ้ำก่อนนะคะ รูปแรกเป็นวงกลม รูปที่สองเป็น รูปสามเหลี่ยม รูปที่สามเป็นรูปสี่เหลี่ยม พอรูปที่สี่มันก็จะซ้ำกับรูปที่ 1 รูปที่5มันก็จะซ้ำกับรูปที่2แล้วรูปที่6มันก็จะซ้ำกับรูปที่3แสดงว่าชุดที่ซ้ำก็จะมีกี่รูปคะ มี3รูปนั่นเองนะคะ ชุดที่ซ้ำก็จะมี3รูป รูปวงกลมนะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซ้ำไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ รูปที่หายไป วงกลมสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลมก็ต้องเป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ คือรูปที่หายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปซ้ำเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน เกี่ยวกับรูปร่างใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2นะคะ เรามาดูนะคะว่ารูปที่หายไปในแบบรูปคืออะไร ทีนี้นักเรียนหาชุดที่ซ้ำก่อน ชุดที่ซ้ำคืออะไร เรามาดูนะคะ รูปแรกก็คือดาวสีแดง รูปที่2หายไปนะคะ รูปที่3สีขาว รูปที่4สีฟ้านะคะ พอรูปที่5มันก็จะซ้ำกับรูปที่1แล้ว แสดงว่าชุดที่ซ้ำมีกี่รูปคะ ชุดที่ซ้ำมี4รูปนั่นเองนะคะ ดังนั้นรูปที่หายไปคือรูปอะไรคะ รูปดาวสีเขียวนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ข้อที่3เรามาดูนะคะ รูปที่หายไปคือรูปอะไร เรามาหาชุดที่ซ้ำก่อนนะคะ จากแบบรูปข้อที่3นะคะ มันก็จะเรียงกันเป็นชุดใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะหาชุดที่ซ้ำก่อนนะคะ ว่ามีชุดที่ซ้ำกี่รูป เราจะเห็นรูปแรก ใหญ่ เล็ก เล็ก ใหญ่ ใช่ไหมคะ ใหญ่ เล็ก เล็ก พอรูปที่4มันซ้ำกับรูปที่1ไหม ถ้าซ้ำกับรูปที่1รูปที่5ก็ต้องซ้ำกับรูปที่2แต่รูปที่5มันไม่ซ้ำกับรูปที่2นะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ นักเรียนเราจะเห็นได้ว่ารูปที่5นะคะ มันซ้ำกับรูปที่6 นะคะ รูปที่ 5 มันซ้ำกับรูปที่ 1 รูปที่ 2 มันซ้ำกับรูปนี้ รูปนี้มันซ้ำกับรูปนี้ รูปนี้มันซ้ำกับรูปนี้ ดังนั้นชุดที่ซ้ำก็คือมีอยู่ 4 รูปนั่นเองนะคะ ก็คือใหญ่เล็กเล็กใหญ่ใหญ่เล็กเล็กใหญ่ใหญ่ก็ต้องเป็น เล็กใช่ไหมคะ ใหญ่เล็กเล็กใหญ่โดยมีชุดที่ซ้ำก็คือ 4 รูปนั่นเอง โดยมีใหญ่เล็กเล็กใหญ่เป็นชุดที่ซ้ำซึ่งเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับขนาดนั่นเอง จากกิจกรรมที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะนักเรียน แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต และรูปอื่นๆ เป็นการเรียงรูปเรขาคณิต หรือรูปอื่นๆ ซ้ำกันเป็นชุด โดยชุดที่ซ้ำในแบบรูปอาจเกี่ยวกับรูปร่างขนาดหรือสีนั่นเอง การหารูปที่หายไปในแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ เราจะต้องหาชุดที่ซ้ำของแบบรูปก่อนนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนไปทำในแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จบบทที่ 9 กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในคาบหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ในบทใหม่ก็คือบทที่ 10 นั่นเอง จะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามในตอนต่อไปกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์